การ เชิญเพื่อนให้มารู้จักเพจของเรานะคะ เราเข้าไปที่เพจของเรา ตอนนี้ ในภายใต้ Rungthip Timkratoke ค่ะ มีชื่อเพจมีตอนนี้นะคะในเพจ4เพจ Rungthip Timkratoke เราใช้วิธีการ เชิญเพื่อนเข้ามาถูกใจนะคะ เข้าไปที่คำว่า ชุมชน แล้วใช้คำสั่งเชิญเพื่อน เลือกทั้งหมดนะคะ แล้วก็ส่งคำเชิญ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือบางครั้ง ถ้าเราไปโพสต์ที่หน้าหลักของเรานะคะ ก็จะมีประโยคที่บอกว่าเชิญเพื่อนเช่นเดียวกันค่ะ ในกรณี ที่ เราอยากจะเชิญ ให้เพื่อนรู้จักเพจของเพื่อน ของครูกระแตนะคะ มีเพจ อีกเพจหนึ่งนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ เช่นเดียวกัน เข้าไปที่ ชุมชน แล้วก็จะเจอประโยคว่าเชิญเพื่อน ก็ส่งคำเชิญ แล้วก็จิ้มเลือกแบบนี้ก็เชิญ แล้วก็ส่งคำเชิญไปนะคะ อย่างนี้ค่ะเป็นการช่วยกัน เชิญชวนเพื่อน หรือจะใช้ลูกศรตรงปุ่มนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ จะขึ้นคำว่า เชิญเพื่อนมาถูกใจเพจนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ มีหลายวิธีแล้วเราก็เลือก นะคะ ทำดูค่ะเพื่อกระตุ้นการมองเห็นนะคะ